ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 26 เมษายนนะครับ ก็ เราได้เขียวมหัศจรรย์มาช่วยชีวิตไว้แล้วนะครับ เป็นแท่งเขียวที่เปิด สวนขึ้นมาทำให้ไม่หลุดลงไปในโซน 27 นะครับ ก็ตอนนี้ ลุ้น ว่าจะเบรกไปยืนเหนือ 29 ไหวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข่าวกันก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวแรกเลยนะครับ เขาบอก White Paper เนี่ยของทางฝั่ง Apple เนี่ยได้มีการถอดตัว เขาเรียกนะแอบถอดออกไปแบบเงียบๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า ในส่วนที่ว่าเขาเคยมีข่าวว่าเอ้ยสตีฟจ็อบเป็นคนทำบิตคอยเอาไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แอบรีบลบไปแล้วนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้นะครับหลังทำคลิปเสร็จเนาะ อยู่ดีๆมีข่าวนะครับ First Republic Bank ล้มนะครับ ก็สลัมกันไปนะครับทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยดีดเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ข่าวแบบแบงก์ยิ่งล้มยิ่งทำให้ Bitcoin ตื่นตัวดีดเด้งขึ้นมานะครับ ก็ ปล่อยตอนที่ <laughs> ทำคลิปเสร็จเนาะ แม่งเด้งขึ้นพอดีเลยนะก็ตามนั้นนะครับก็ได้เขียวในตำนานมาช่วยชีวิตเพราะว่ามีแบงก์ล้มนะครับดังนั้นตอนนี้เราก็ลุ้นให้อีก180กว่าแห่งนะครับในสหรัฐล้มให้หมดนะครับ มันจะได้เป็นข่าวดีเนาะFirst Republic นะครับ Report First Quarter 2023 นะครับที่ซานฟรานซิสโกนะครับ April 24 แต่เมื่อวานนี้มันก็ ข่าวกว่าจะมาถึงเนาะ ก็ช่วงดึกแล้วนะครับก็เลย ดึกเขากับดึกเราอาจจะไม่เหมือนกันอ่ะก็ประมาณนั้นแหละยังไงก็ตามก็เราก็ต้องลุ้นแหละให้หลายๆแบงค์ล้มพร้อมๆกันนะครับทางฝั่งคริปโตจะได้สวนขึ้นมานะครับ อ่ะ อีกข่าวนึงนะครับอันนี้เป็นข่าวก่อนที่แบงค์น่าจะล้มนะ ก็ปล่อยออกมาบอกเอ้ยราคาของ Bitcoin มีโอกาสวิ่งไหลลงไปที่ 20K นะครับอันนี้ก็จำชื่อไว้แล้วกันนะฟิลิปชวิปนะครับ เขาก็เป็นสายเขาเรียกนะ สายเดียวกับอาจารย์ปีดอนะครับอาจารย์ปีดอผมบอกแล้วว่าอาจารย์ปีดาโผล่มาไม่ทันไรเลย กราฟแม่งสวนขึ้นแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ <coughs> คือกำลังจะเข้ามาเคลมเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องลงต่อแน่นอน สรุป ขึ้นสวนนะครับ คือเขาเป็น indicator ที่ดีมากๆครับเขาเข้ามาเขาบอกลงทุกคนสวนปุ๊บรวยกันทุกคน นะครับ ก็ตามนั้นจริงๆก็เหมือนกับ ฉันอยากจะกลับมาเฉิดฉาย แต่พอฉันทายผิด2ครั้งฉันหนีออกจากกลุ่ม แล้วพอมันลงฉันขอกลับเข้ามาใหม่ก็แบบเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะคนแบบนี้ก็มีเหรอ อ่ะเอากับเขาหน่อยนะครับ อ่ะสำหรับ BTC ตอนนี้นะครับมีการดีดเด้งกลับตัวขึ้นมาเนาะอยู่ในโซนสำคัญ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นมันปริ่มๆเหมือนกำลังจะเบรกได้นะ29เนี่ย29 100แล้วมั้งเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะครับ อ่ะแล้วก็ในฝั่งของ Ethereum นะครับกำลังวิ่งกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับ อ่ะทีนี้ ในฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มีค่าเงินเฟ้อที่มันน่ากลัวค่อนข้างมาก แล้วตอนนี้เขาบอกว่า ตัว Bitcoin hit all time high สำหรับฝั่งเงินเปโซไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แบบ คนในฝั่งอาร์เจนตินามาถือครองเป็นคริปโตแทนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็บอกว่าเนี่ยวิ่งมา 7.58 per day นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างที่จะขึ้นอย่างรุนแรงพอสมควรเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ อันนี้น่าจะลืมทำข่าว โอเค ก็ กลับมาแล้ว 29 เมื่อ 3 นาทีที่แล้วนะครับ อ่ะแล้วก็อ่ะ white paper remove อันนี้ซ้ำกันนะครับ ก็ข้ามไปอ่ะทีนี้เรามาในฝั่งของ Solana บ้างนะครับ ตอนนี้ Solana เนี่ยต้องบอกว่า มัน พร้อมที่จะขึ้นแล้ว แต่ว่า ก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่าช่วงหลังมันก็เหมือนจะโดนทางฝั่ง คู่แข่งอย่าง Matic เนี่ยสกัดดาวรุ่งนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ตัว เหรียญเนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนในช่วงแรกๆที่มันวิ่งบูขึ้นมาอย่างนั้นเนาะ ดังนั้นก็หลายคนก็ยังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันกลับมาใช้แล้วมันจะล่มอีกไหมนะครับ อ่ะสุดท้ายและข่าววันนี้นะครับช่วงทุ่มครึ่งนะครับจะมีตัวเลข Durable Good นะครับ ซึ่งกำลังจะออกภายในอีก3นาทีก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูแล้วกันนะครับเราไปที่กราฟกันเลยแล้วกัน ตัวแรกเลยดอลลาร์นะครับ Time Frame 4ชั่วโมงเนี่ย ก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากที่มัน sideway ด้านบนแล้วนึกว่ามันจะไปต่อตกลงว่า มันเริ่มหลุดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มเห็นสัญญาณการอ่อนตัวลงของตัวดอลลาร์เนาะ ดังนั้นตอนนี้ พอแบงค์ล้มเท่านั้นแหละนะครับ ก็ไหลปื๊ดลงมาเลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะขึ้นต่อแล้วนะกลายเป็นว่าไหลปื๊ดลงมานะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็ยังแข็งข้ออยู่นะครับ ก็คือขึ้นไปแล้วก็ลงมาคือเหมือนรู้อะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงหนักนะฉันขึ้นไปก่อนแล้วฉันค่อยลงมาใหม่ แล้วก็ดันลงแบบ มีแนวรับยืนเอาไว้อยู่ด้วย อ่ะมาต่อกันที่ฝั่งทองคำกันบ้างนะครับทองคำเกิดอาการไซด์เวย์เนาะ เท่ากับว่าตัวเลขเมื่อวานเนี่ยที่มันเกิดสัญญาณในช่วงดึกๆเนี่ย ไม่ได้ส่งผลกับตัวทองคำสักเท่าไหร่ในกรณีที่แบงค์ล้มนะ แต่มันดันไปบูที่ฝั่ง ตัวคริปโตแทนนะครับ กลายเป็นแบงค์ล้มคริปโตขึ้นนะครับแทนที่ทองจะขึ้นด้วยก็ รอบนี้ทองกลับค่อยๆขึ้นไม่ได้แบบพุ่งปี๊ดปาดขึ้นไป แปลว่า มันก็เป็นไปได้ว่าตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย สิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นก็คือ ก้อนนี้และก้อนนี้และตรงโซนนี้นะครับ อาจจะมีการทำไหล่ขวาแบบนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับก็ต้องรอดูไปก่อนว่า ตลาดเนี่ย มันจะหนีออกมาได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูจากแนวต้านของทองคำเนี่ยนะครับมันเริ่มที่จะมีสัญญาณยก high ยก high ขึ้นมาตรงนี้ยก low ยก low ขึ้นมานะครับเหลือลุ้นเบรกแนวต้านแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่า มันสามารถที่จะ ยก high ยก low ขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วกลับมายืนเหนือโซน 2,000 ขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นมานะครับแนวต้านถัดมาของเจ้าทองคำเนี่ย จะเห็นชัดๆอยู่ที่โซนประมาณ 2012 ตรงนี้นะครับดังนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันขึ้นมาแตะและสามารถเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นการกลับตัวขึ้นของทองคำต่ออีกหนึ่งรอบ อ่ะมาต่อกันที่ S&P นะครับวันนี้ มีสัญญาณการหลุดลงมานะครับสำหรับ S&P ก็หลุดตกลงมา ก็ ต้องรอดูว่าเปิดตลาดขึ้นมาจะ rebound กลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ NASDAQ ก็เช่นกันนะครับแต่ NASDAQ เนี่ย ถ้าเราอ่านจาก time frame ใหญ่เนี่ย มันเบรกขึ้นมาปุ๊บแล้วมันพยายามจะลงมา retest เส้นนี้หรือเปล่าที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็ยังไม่มั่นใจนะครับ แนวรับน่าจะอยู่แถวๆประมาณ1245นะครับ ถ้าลงมาช้ากว่านั้นก็อาจจะไหลลงไปได้นิดนึงแต่ว่าเราดูจาก4ชั่วโมง RSI ตรงนี้ ค่อนข้างทิ้งดิ่งลงมานะอาจจะยังมีโอกาสที่จะ ลงต่อได้อีกนิดนึงแล้วค่อยกลับตัวขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันหลุดแนวรับขาขึ้นไปแล้วนะครับมาต่อกันที่ total นะครับ total market cap มีสัญญาณการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างชัดแล้วตรงนี้มีสัญญาณ double bottom นะครับ ก็ปั๊มขึ้นมานะครับตอนนี้น่าจะถึง target ของ double bottom แล้วนะครับ target ก็จะชนแนวต้านพอดีที่ประมาณ 1.182 นะครับแต่ว่าตอนนี้สามารถที่จะเบรกขึ้นมาได้ ดังนั้น ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับเพื่อมาทดสอบแนวต้านด้านบนเช่นนี้นะครับหรืออาจจะมาแถวๆโซน 1.2 trillion ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้เป้าที่มองก็จะประมาณแถวๆนี้นะครับ 1.2 จนถึงประมาณ 1.21 นะครับ Bitcoin นะครับ Dominant นะครับวันนี้ดีดขึ้นมาแปลว่าฉายเดี่ยวอีกแล้วนะครับ BTC ฉายเดี่ยวอีกแล้วแปลว่า <coughs> ตอนนี้เอาคอยจะไม่วิ่งนะครับเพราะ BTC กลับมาฉายเดี่ยวแล้วเปิดแท่งวีคที่ค่อนข้างที่จะเขียวสดใสพอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการลงมา retest ฐานนะ ถ้าพักฐานแล้วปั๊มหนีออกไปจากยืนเหนือสักโซน 48.5 ได้เนี่ย ถึงโซน 49 ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นมีแนวต้านตรงนี้อยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเราตีเฉียงเฉียงล่ะมันจะเป็นยังไง นะครับเท่ากับตอนนี้เหมือนกำลังเบรกแนวต้านแบบเฉียงๆได้แล้วเหลือแนวต้านที่เป็น โซน 48.5 และ 49 ที่เป็นโซนแนวต้านสำคัญ ถ้าสามารถเบรกจอออกจากจุดนี้ไปได้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ BTC จะวิ่งปั๊มขึ้นไปยาวๆคนเดียวเลย นะครับเพราะว่า W ตรงนี้ค่อนข้างชัดมาก ค่อนข้างชัดมากแล้วถ้าต้องลุ้นให้ปิดแท่งเนี่ยเหนือตรงนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ ปิดแท่งได้สวยๆไปต่อยาวๆอ่ะ USDT หัวทิ่มตกลงมานะครับลงมาที่โซนแนวรับเรียบร้อยแล้วก็ อาจจะทะลุลงมาแล้วก็ลุ้นให้แท่งเดย์แท่งนี้ปิดแท่ง ลงไปนะครับอย่าให้มันกลับขึ้นมาให้มันปิดแท่งลงไปเนี่ยหลุดแนวรับไปแล้วนะครับ 7% ตามที่เราเคยมองไว้ว่าเอ๊ะมันอาจจะ retest 7แต่ว่ามันหลุด7แต่ตอนนี้ก็ยังมีเส้นที่มันเพิ่งเบรกขึ้นมามันอาจจะลงมา retest ที่โซนประมาณ 6.76 ตรงนี้ก็ได้ นะครับดังนั้นถ้ามันหลุดใต้ลงไปก็มีโอกาสที่จะ ไหลต่อนะ4ชั่วโมงมันค่อนข้างที่จะลงมาที่จุดแนวรับแนวซื้อแล้วแหละแต่ ถ้าลงแบบนี้มองว่าน่าจะลงได้อีกนิดหน่อย นะครับก็ลุ้นกันให้มันลงไปอีกนิดหนึ่งอ่ะทีนี้เรามาที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin เนี่ยแตะ27นะครับแล้ววกกลับขึ้นมานะครับมีการวกกลับขึ้นมา ตอนนี้ถามว่าติดแนวต้านไหม ก็เบรกแนวต้านขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับเรามาดูใน time frame 4ชั่วโมงมั่งนะครับ4ชั่วโมงตอนนี้เราจะเห็นว่ามันเบรกขึ้นมาได้นิดนึงแล้วนะครับแล้วก็ พยายามที่จะขึ้นมาต่อโอ้โห มาแบบอย่างนี้นะครับแนวต้านน่าจะ30เรียบร้อยนะครับ <coughs> อ่ะ ขึ้นมาชนที่30แล้วนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้อ่ะเราดูก่อน อย่างแรกเลยที่เราต้องดูก็คือฟิโบนะครับ ตอนนี้ผ่าน 0.618 ขึ้นมาได้แล้วนะครับทะลุมาถึง 0.69 ได้นะครับ แปลว่ายังไง แปลว่าอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นต่อนะครับขึ้นมา test แนวต้านด้านบนที่ 35,000 และ 31,000 อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันผ่าน 0.618 มาแล้วแต่ว่ายังไม่ปิดแท่งนะรอให้ปิดแท่งก่อนนะครับ ถ้าปิดแท่งเขียวแบบนี้ขึ้นต่อนะครับมาลุ้นปิดขึ้นด้านบนตรงนี้แล้วกันนะครับหรืออาจจะแบบว่า ตอนนี้เราเห็นได้ว่ามันขึ้นมาตรงนี้อาจจะมาพักฐานที่โซน 0.618 ตรงนี้ก็ได้ใช้เวตรงนี้สักนิดนึงทำ bull flag แล้วขึ้นต่อ นะครับเพราะสัญญาณแบบนี้มันดูแล้ว ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรดีอะค่อนข้างที่จะเรียกว่าปั๊มขึ้นมาเลยอะนะเนี่ยเราดูดิขึ้นตัวเดียวได้นะตัวอื่นยังไม่ตามมานะตอนนี้คือ BTC ขอฉายเดี่ยวก่อนนะครับ ตอนแรกก็ยังกังวลอยู่นิดๆว่า เอ๊ะ ถ้ามันขึ้นมาไม่ผ่าน 29 นะครับ ตรงนี้เราเห็นว่ามันมีไหล่เนาะ มีหัว แล้วก็มีไหล่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเราก็ยังมองๆ เอ๊ะ 29 จะผ่านไหมวะ อ่ะ ถ้าผ่านไปได้ตอนนี้ก็มีลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบ high เดิมและ new high นะครับ ตอนนี้เรามองอย่างนั้นแหละ ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันน่าจะเป็นการ กลับตัวนะครับ จะมองว่าขึ้นมาทำ B แต่เป็น B strong ก็ได้นะ ถ้าตรงนี้มันเป็น A เนี่ย A B C นะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาทำ B strong ซึ่ง B strong เนี่ย จะ strong ได้มากกว่า high เดิมไหม หรือว่าจะเข้า high เดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูอีกทีนึงเนาะ จุดนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่ว่ามันทำ B strong ขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้ ยังมีอะไรอีก ช่องนี้ไม่กักนะครับ ก็ปล่อยกันไปเต็มที่อ่ะมาต่อกันไป เมื่อวานนี้ เราเห็นแล้วว่า เอ๊ะ แตะนี่ขึ้นมาแตะล่างใช่ปะแต่ไม่ถึงข้างล่างชัดทีเดียวนะครับ ไม่ถึงข้างล่างชัดทีเดียว เรามองมันเป็น broadening wedge ดังนั้นถ้ากราฟเนี่ยมีการแตะ บนแตะล่าง แตะตรงนี้ ก็มีโอกาสขึ้นมาแตะตรงนี้นะครับ ดังนั้น target คร่าวๆที่เรามองตอนนี้น่าจะอยู่ที่แนวต้านด้านบนแถวๆสัก 32,000แล้วกัน นะครับ มีโอกาสขึ้นมาได้ อ่ะ อันนี้คือเป้า target ที่เรามองคร่าวๆของ broadening wedge นะครับ แต่อ่ะมีอะไรอีก <coughs> อ่ะ ตัว probability ตัวนี้นะครับ probability มันบอกว่าเขียว 62% นะครับ แล้วตอนนี้วิ่งขึ้นมาถึง target 13.18 คือครบ target มันแล้ว ดังนั้น อ่ะ ส่วนหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออ่ะสมมุติเราเห็นเส้นนี้คือเส้นแนวรับขาขึ้นก่อนหน้านี้ที่มันเคยหลุดลงมาเนาะ ตอนนี้ BTC สามารถกลับขึ้นมาอยู่บนเส้นแนวรับขาขึ้นได้เนาะ ดังนั้นถ้ามันปิดแท่งแถวนี้แล้วมันลงมายืนแล้วไม่หลุดเส้นนี้ มีลุ้นขึ้นต่อ แต่ถ้ามันหลุดกลับลงมาข้างใต้เส้นหรือปิดแท่ง rejection กลับลงมาข้างใต้นี้นะครับ เรามาดู 4 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าเนี่ย 4 ชั่วโมงมีแนวรับเส้นนี้อยู่ แล้วตอนนี้มันเบรกขึ้นมานะครับ เราดู target คร่าวๆก่อนว่ามันไม่ควรที่จะหลุดลงไปใต้เส้นนี้ หรือ 29,500 นั่นเอง ดังนั้นโซนนี้ไม่ควรหลุดกลับลงมาข้างใต้นี้ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่าน มันจะเกิดอาการ fake out นั่นเอง ซึ่งถ้ามัน fake out ปุ๊บนะครับ มันมีโอกาสที่จะวิ่งลงต่อข้างล่างได้เลย แล้วกลายเป็นก้อนนี้กลายเป็น B เรียบร้อยแล้ว แล้วจะวิ่งลง C ต่อนะครับ ดังนั้นอันนี้ให้ระวังนิดนึงแล้วกัน อ่ะ ขอกลับไปดู Economic Target หน่อย โอเค Durable Good ตัวเลขกลับมาค่อนข้างดูดีเลยนะครับ จากที่มองว่าติดลบ 1.2 ตัวนี้ จากมองนะแถวๆ 0.607 นี่วิ่งมา 3.2 เลยนะครับ เท่ากับว่าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คิด ถ้าดีกว่าที่คิดจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย เตรียมตัว อาจจะมีสัญญาณกลับตัวขึ้นเล็กน้อยแล้วกัน ถ้าเกิดดอลลาร์มัน ตัวเลขมันออกมาดีเนาะ เออ อ่ะ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ BTC อย่าหลุดใต้ 295 ก็พอ นะครับ ขอให้ขึ้นมายืนบนนี้ไหวแล้วไปต่อ ก็จะไปลุ้นด้านบนเนาะ 32 นะครับ อ่ะ หรือตรงนี้อีกเส้นหนึ่งที่ตะกี้เราดูไว้ก็คือจุดที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมตัดกันพอดีเลย 295 ดังนั้นอย่ากลับลงมาใต้ 295 ก็พอ ถ้าไม่กลับมาใต้ 295 ไปต่อนะครับ สัญญาณ XTC ยังแข็งอยู่นะครับ ยังเขียวยังไม่เปิดแดง นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมง เปิดแท่งเขียวมหัศจรรย์ขึ้นมานะครับ ก็ จริงๆ จุดนี้เขามองว่าโอกาสลงนี่ 63% แต่แม่งลากขึ้น <laughs> เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าบางครั้งก็เชื่อไม่ได้ เพราะว่าเสียงส่วนใหญ่คิดว่า เฮ้ย มันเบรกขึ้นมา มันต้องลง retest ตรงนี้ก่อนว่ะ เออ มันต้องลง retest ก่อน หรือลง retest ที่ประมาณโซน 28,500 ไม่ครับ ไม่ลง retest ครับ วิ่งขึ้นเลย นะครับ ดังนั้นตัวเลขตอนนี้จาก 2863 มันกลายเป็นปั๊มขึ้นแทนนะครับ ตรงนี้กลายเป็นว่า จุดคาดการณ์อาจจะมีผิดเล็กน้อยใน time frame 1 ชั่วโมงเนาะ แต่สำหรับ 4 ชั่วโมงนะครับ time frame ใหญ่มันบอกขึ้น 63%ดังนั้นมันก็เลยขึ้นต่อ เออ อ่ะ ก็ เอาเป็นว่า time frame ใหญ่ ก็ดูน่าเชื่อถือกว่านะครับ ส่วน time frame เล็กๆนะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยแท่งนี้พอมันแดงมาแบบเนี้ย อีแท่งต่อไปมันบอกว่าลง 52%แต่สรุปว่ามันสวนทางเอาเป็น 32 กลับขึ้นมาใน time frame week นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณากันในแต่ละ time frame แล้วกันนะครับอ่ะใน 15 นาทีภาพรวมสั้นๆ ตอนนี้นะครับ ตลาดยังมองว่ายังเขียวอยู่ยังมีโอกาสไปต่อ 65% นะครับ แต่ถ้าแท่งนี้มันลูดลงมาถึงข้างล่างตรงนี้ แนะนำว่า ขายแล้วออกก่อน เพราะเดี๋ยวมันอาจจะย่อลงมา แล้วถ้าหลุด 295 อาจจะลงมาได้ถึงเส้นนี้ก็ได้ 29 เนาะแนวต้านนี้เพิ่งเบรกมาก็คือ 29 นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสย่อลงมา retest ก่อนค่อยไปก็ได้ แต่ถ้ามันยังคึกคะนองอยู่นะครับ BTC Dominant ยังคึกเต็มแท่งแบบนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ จะยังขึ้นต่อได้ เราดูแท่งนี้ปิดขึ้นมาสวยๆนะครับ <coughs> อ่ะมาที่ Ether บ้างนะครับ Ether หลังเบรกต้านขึ้นมาพยายามดันตัวเองนะครับ ลุ้นกลับมายืนบนเส้นเทรนขาขึ้นเนาะเส้นนี้ นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 2,000 ดังนั้นถ้าขึ้นต่อไม่ผ่าน 2,000 อาจจะย่อลงมา แต่ถ้าทะลุ 2,000 ได้แปลว่าเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้น นะครับ ตอนนี้กำลังพุ่งชนแนวต้านเดิมที่ 1964 ตรงนี้เนาะ เบรกได้ขึ้น 2,000 นะครับ มาดู BNB กันบ้างนะครับ BNB เมื่อวานนี้ทรงค่อนข้างสวยเหมือนมันรู้อนาคต นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเอ้ยเมื่อวานนี้มันเหมือนมันขึ้นปุ๊บมัน retest แล้วมันกลับขึ้นมาได้ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันรู้ตัวว่าเฮ้ยมันจะไปต่อ แล้ว 4 ชั่วโมงเมื่อวานเห็นปะเราทำสามเหลี่ยมปุ๊บมัน break up ขึ้นมาพอดีนะครับยืนเหนือ 333 ได้ตามที่ผมบอกปุ๊บมันขึ้นเลย นะครับขึ้นเลย ดังนั้นตอนนี้ target ของ BNB นะครับลุ้นกลับมาที่ high เดิมโซน 350 นะครับมาสำหรับ ADA บ้าง ADA บอกฉันลงมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฉันวิ่งกลับมานะครับผ่าน 4,000 ไปได้แล้วนะครับถือว่าเป็นโซนสำคัญที่เมื่อวานเราดูกันเนาะโซนนี้ 4,000 นะครับ ก็เบรก 4,000 มาได้ดังนั้นตอนนี้ กำลังลุ้นที่จะเบรกหนีออกจากกรอบเส้นนี้นะครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 4,000 แถวๆ 4,100 เนาะทะลุขึ้นมาได้หน่อยแล้วนะครับก็ อาจจะลุ้นมาที่ไฮเก่าตรงนี้ประมาณ 4,215 นะครับถ้าเบรกได้ ลุ้นกลับไป 4,600 แล้วก็เปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นต่อ ต่อมา INJ นะครับINJ หลังจากเบรกกรอบนี้ออกมาเมื่อวานนี้เนาะ เบรกกรอบ นะครับก็ตัดขึ้นมาวิ่งขึ้นมาลุ้นมาทดสอบไฮเดิมนะครับที่ 10 เหรียญนะครับ มาดูกันที่ แบน สำหรับแบนนะครับ วันนี้เปิดแท่งอย่างโหดเลย 1.7 วิ่งมา 1.9 กว่าๆแล้วนะครับ แนวต้านก็คือ high เดิมตรงนี้นะครับอาจจะวิ่งกลับขึ้นมา retest ที่โซนประมาณ 2.03 นะครับถ้าไม่ผ่านลงนะครับแต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้เปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น ซึ่งตอนนี้เรามองว่าตรงนี้มันเป็น A ดังนั้นไอ้แต่ละก้อนที่มันวิ่งลงมา test ตรงนี้ มันเหมือนมันทำ B กันอยู่ทุกตัวเลย นะครับถ้ามันทำ B แล้วมันเบรกขึ้นไปได้แปลว่าตรงนี้มันอาจจะเป็น B strong หรือมันอาจจะไม่ใช่ B แล้วมันอาจจะเป็นการขึ้นต่อใน wave ใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องมารอดูกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับแบนนะครับตอนนี้ เริ่มหยุดแล้วสัญญาณเริ่มหยุดแล้วอาจจะใช้เวปรับฐานย่อนิดนึงแล้วมีโอกาสลุ้นขึ้น retest 2.0 นะครับ มาต่อกันที่ SXP หรือเจ้าเหรียญโซล่านะครับ โซล่านี่เหมือน ขึ้น เบรกต้านออกมานะครับขึ้นมานะครับ ชน high เดิมตรงนี้โดน reject กลับลงมานะครับอาจจะลงมา retest ที่กรอบสามเหลี่ยมนะครับ กรอบสามเหลี่ยมน่าอยู่ประมาณแถวๆ 0.6 นะเป็นไปได้นะ retest 0.6 ถ้าไม่หลุดลุ้นไปต่อนะครับ ต่อมาที่ COTI นะครับ COTI ตัวนี้ <coughs> เปิดสัญญาณ rebound กลับขึ้นมาในแท่ง 4 ชั่วโมงแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่เห็นเนี่ย หลายๆเหรียญไม่ได้ขึ้นตาม BTC เนาะ อาจจะขึ้นมาแหละแต่ว่าไม่ได้ขึ้นแรงเท่ากับ BTC นะครับตัวนี้ดีดหนีออกจากแนวต้านมาจาก 0.08 นะครับวิ่งตาม BTC ขึ้นมาติดต้านด้านบนนะครับที่บริเวณ 0.092 นะครับถ้าไม่ผ่าน อาจจะวิ่งลงมา retest ฐานด้านล่างแล้วค่อยกลับตัวขึ้นนะครับ ต่อมาที่ DYDX เนาะตรงนี้หลุดหนีออกมานะครับ ได้แล้วหนีมาจากกรอบนะครับ ก็ปั๊มขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะเออขึ้นมาตอนตี 3นะครับ หลายเหรียญตอนนี้นี่ invert head and shoulder นะครับ เสร็จแล้วเราดู bottom มันก่อนคร่าวๆอ่ะเป้านี้อ่ะก็น่าจะถึงเป้าแรกแล้วนะครับลุ้นเป้า2ยังขึ้นได้อีกนิดนึงหรือเปล่าถ้าขึ้นต่อเป้า2นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสวิ่งกลับมาแถวแถวโซนประมาณ 2.7 กว่าๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เท่าที่ดูจากเป้ามันนะอ่ะทีนี้มี KUB กันมานะครับ KUB อ่ะสำหรับ KUB time frame day เราจะเห็นได้ว่ามันมีสัญญาณการ breakout ออกมาจากแนวต้านได้นิดนึงแล้ว หรือเปล่า แล้วก็กลับลงไปใหม่ แล้วกำลังจะเบรกใหม่นะครับ แนวต้านตอนนี้ที่เห็นน่าจะอยู่ที่โซน 60 นะครับ เบรก60 ได้ตรงนี้มีอะไร มี 1 มี 2 นะครับ ก็ต้องลุ้นเบรก60 แล้วก็ขึ้นมาที่ 63 ที่ high เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเบรก60 ได้เจอกัน 63 ถ้าเบรก63 ได้ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดี ที่จะมีโอกาสไปต่อ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า เอ้ย มันอาจจะวิ่งขึ้นมา ค่อยๆ ยก low ขึ้นมา เห็นไหม แต่ high มันยังเป็น high เดิมนะครับ ดังนั้นเอา target คร่าวๆ ถ้าเกิดมันเบรกตรงนี้ได้เนี่ย เราเอาเป้าตรงกลางมันมาเลยนะครับ เบรก63 ได้ลุ้นกับตัวไปแถว 70 นะครับ แต่ตรงนี้เราเห็นแนวต้านเนาะ โซน 68 นะครับ 68 70 ตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่ที่ 68ถึง70 ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ เออ แล้วก็หลังๆเหมือนมันจะขยับขึ้นลงทีละเท่าไหร่ 20ถึง30 บาทนะ ดังนั้นก็ target นี้ถ้ามันขึ้นมาแล้วเบรก 68 ไปได้เนี่ย เราก็มองเอาไว้แถวๆโซน 80 ที่ตรงนี้แล้วกัน 79 80 นะครับ target ที่มีโอกาสไปถึงนะครับอ่ะมาดูที่ JFIN กัน ตัวนี้ไม่ขึ้นตามชาวบ้านเขาเออ แต่แท่ง day เปิดแท่งกลับตัวมาแล้วนะ แปลว่าอาจจะมีโอกาสลุ้น rebound กลับขึ้นไปในไม่ช้าอ่ะทีนี้เรามาสังเกตก่อนว่ามันกำลังจะหนีออกจากแนวต้านอ่ะตรงนี้ชัดนะ ถ้าอีกแท่งหนึ่งนะครับ ออกมายืนเหนือแนวต้านได้ น่าจะมีสัญญาณการกลับตัวขึ้น ทีนี้จุดที่เราเตรียม FOMO น่าจะอยู่ที่ 10.2 บาทนะครับ ถ้ายืนเหนือ 10.2 ได้น่าจะเป็นสัญญาณการค่อยๆ กลับตัวขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับตัว JFIN นะครับอ่ะต่อมา SIX ก็เช่นกันเลย นี่เราตี time frame day นะครับ broadening down นะครับตัวนี้นะครับ แต่มันไม่เหมือนกันสิ ตัวนี้แม่งเขียว อีแท่งนี้แม่งลงว่ะ เออ ดังนั้นตอนนี้นะครับสำหรับ JFIN เนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับที่ จะ sideway อีกสักแท่ง 2 แท่งนะครับ เพื่อหนีออกจากกรอบแนวต้านนะครับ ถ้าออกไปยืนเหนือสัก 1.19 ได้น่าจะเป็นสัญญาณการไปต่อนะครับ แต่ถ้ายังเบรกออกจาก 1.19 ไม่ได้น่าจะยังไม่ไปไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ลุ้นแล้วกันนะครับว่าให้ BTC เนี่ย หนีออกมายืนอยู่บนกรอบนี้ไหวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ วันนี้หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ